สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องลูกๆหลานๆที่รักทุกคนครับ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเรา ปิดน้ำแล้วยังเดินไปปิดซ้ำ ล้างมือหรือยังล้างซ้ำอีก เอ๊ะ ร่างกายเราจะสะอาดไหมไปล้างมือ ล้างอีก เอ๊ะประตูตกลงปิดหรือเปล่าไปปิดซ้ำอีก ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ ซึ่งคนทั่วไปก็อาจจะมีความ เป็นกังวลแล้วก็ทำซ้ำได้ แต่ถ้ามันบ่อยครั้งขึ้นละครั้ง 20 ครั้งขึ้นไป มันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับ วันนี้เพื่อนร่วมทางจิตเวช สู่สุขภาวะ ขอนำพวกเราเข้าสู่โรคย้ำคิดย้ำทำ หรือ obsessive compulsive disorder นะครับ การปิดน้ำปิดไฟนะครับ แล้วก็เป็นกังวลแล้วก็ไปทำซ้ำ ในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้ามันมากนะครับ ต่อวัน 10 กว่าครั้ง 20 ครั้ง มันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความไม่สะดวกในการใช้ชีวิต นะครับ แล้วก็การตอบสนองทำอะไรซ้ำๆเนี่ย เพื่อลดความกังวลในสิ่งที่เราห่วงเนี่ย ถ้ามันมากไป มันก็ทำให้เราแปลกแยกออกจากสังคม หรือเวลาที่เราจะใช้ในการทำกิจหน้าที่ส่วนอื่นๆ ที่เป็นองค์ประกอบทั้งหมดของชีวิต มันก็ลดทอนลงไป เพราะ อาการของโรคย้ำคิดย้ำทำนะครับ ย้ำคิดย้ำทำหรือ obsessive compulsive disorder นั้นมีสาเหตุอยู่ 2-3 ประการหลักๆนะครับ ที่ทางจิตแพทย์ท่านได้กรุณารวบรวมไว้ เรื่องแรกคือความผิดปกติของสมองและสารเคมีในสมองในส่วนของเซโรโทนินนะครับ ระบบประสาทของสมองที่ทำงานบกพร่องนั้น ก็มีส่วนทำให้เกิดอาการของโรคย้ำคิดย้ำทำ สาเหตุถัดไปก็คือพันธุกรรมครับ ถ้าคนในครอบครัว นะครับ มีอาการของโรคย้ำคิดย้ำทำก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะถ่ายทอดไปสู่ ลูกได้นะครับ นอกจากนั้นอีกปัจจัยหนึ่งก็คือสภาพแวดล้อมครับ ผู้ป่วยอาจจะเจอเหตุรุนแรงในวัยเด็ก ถูกทารุณ ทั้งร่างกายและจิตใจ หรือมีปัญหาชีวิตที่รุนแรงนะครับทำให้เสี่ยงกับความเป็นโรคนี้เช่นเดียวกัน นะครับ คราวนี้เราลองมาดูในรายละเอียดของอาการย้ำคิดนะครับ ย้ำคิดก็คือเขามีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลานะครับ บางครั้งก็เกิดจากการจินตนาการไปเองว่า จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น นะครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากความกลัวของผู้ป่วยเอง ซึ่งแม้ตัวผู้ป่วยรู้อยู่แก่ใจนะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถควบคุม ความคิดเหล่านี้ได้ นะครับ แล้วก็หลายๆครั้งมันก็ไม่มีเหตุนะครับ แต่มันก็ เกิด ความคิดย้ำคิดขึ้นมานะครับซึ่งก็หยุดความคิดนั้นไม่ได้อีก นะครับพอคิดกังวลมากกระทบให้เกิดอาการอะไรครับก็เกิดอาการต่อเนื่องมาก็คือการย้ำทำหรือทำซ้ำ เพื่อ กระทำลงไปเพื่อคลายกังวลหรือความกลัวของตัวเองในส่วนที่ย้ำคิดนั่นเองนะครับ โดยที่ผู้ป่วยเองนะครับก็ไม่สามารถหยุด การกระทำ เช่นเดียวกับความคิดนะครับทำให้มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างมากเลยบางคนบาง ท่านเนี่ยที่เจอกับสภาวะอย่างนี้เนี่ยก็มีความเครียดถึงกับไปทำงานไปเรียนไม่ได้ นะครับหรือกลัวการออกไปข้างนอกคนเดียวเลยเพราะเกรงว่าจะมีอาการแปลกแล้วก็จะทำให้เป็นที่ จับจ้องมองของสังคมนะครับ ข่าวดีครับ รักษาได้ครับ ข้อแรกคือการใช้ยา นะครับใช้ยาในกลุ่มเดียวกับกลุ่มที่ ต้านโรคซึมเศร้านะครับซึ่ง ยาในกลุ่มนี้ก็สามารถใช้ได้กับ ผู้ที่มีอาการทางด้านของซึมเศร้านะครับวิตกกังวลแล้วก็ย้ำคิดย้ำทำ นะครับ แต่ว่าถ้ามันมีผลข้างเคียงเช่นปวดหัวคลื่นไส้นะครับหรือนอนไม่หลับอันนี้ให้เราปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็อาจจะให้ยาต้าน อาการข้างเคียงนั้นมาให้เราทานควบคู่กันไปเพื่อลดผลของอาการข้างเคียงนะครับ ถัดมาก็ยังมีเรื่องของการทำจิตบำบัดนะครับ ก็คือ ยาเพียงตัวเดียวเนี่ย อาจจะยังไม่ช่วยแก้ ที่พฤติกรรมและก็ความคิดได้อย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นการที่ฝึกให้ผู้ป่วยได้ค่อยๆสัมผัสกับความกลัวทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วปรับเปลี่ยนการตอบสนองเป็นการปล่อยวางวางเฉยหรือไปสนใจสิ่งอื่นแทนเนี่ย นะครับการทำจิตบำบัดตามขั้นตอนที่แพทย์จะเป็นผู้แนะนำแล้วก็ วินิจฉัยให้ดำเนินการเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยอาการมันฟื้นคืนดีขึ้นได้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีการหาวิธีป้องกันตนเองนะครับถ้าเรารู้ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งกระตุ้นนะครับให้เราหลีกห่างนะครับแล้วก็ ถ้ามันมีอาการขึ้นมาก็ไปพบแพทย์นะครับเพื่อหาทางรักษา นะครับก็จะลดความรุนแรงของโรคได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคล้ายเคียงกับ อาการของโรคจิตเวชด้านโรคอื่นๆนะครับก็คือถ้าพบเร็วไปรักษาตั้งแต่วัยเด็ก หรือตั้งแต่ ปรากฏอาการเนี่ย การรักษาก็จะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสที่จะ มีอาการกำเริบหรือเว้นขาดจากโรคยาวนานนั้นก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับหลักๆก็คือการดูแลตัวเองนั้นให้รักษาแข็งแรงนะครับออกร่างกายออกกำลังกายนะครับทุกๆวัน นะครับวันละ15นาทีไปจนถึงครึ่งชั่วโมงบวกลบนะครับทำสม่ำเสมอ แล้วเราจะมีภูมิต้านทานในการดูแลตัวเองที่ ก้าวพ้นไปจากโรคย้ำคิดย้ำทำนะครับนอกจากนั้นก็แนะนำให้ใช้ชีวิตตามปกตินะครับอย่าจำกัดตัวเองอยู่ แต่ตัวคนเดียวนะครับ สามารถที่จะไปทำงานไปพบเจอเพื่อนในสังคม แต่ถ้าเป็นช่วงที่มีอาการระบาดของไวรัสเนี่ยเราก็สามารถใช้วิดีโอคอล work at home แล้วก็สื่อสารกับบุคคลภายนอกเพื่อนฝูงที่เรารักใคร่อยู่เป็นระยะระยะระยะนะครับ ถัดไปก็คือเลี่ยงทำสิ่งที่เกิดความกลัวเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมในทางตรงข้ามให้เราผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลง อ่านหนังสือหรือทำงานอดิเรกที่คุณชอบ นะครับ แล้วก็ ยังสามารถที่จะเรียนรู้นะครับวิธีรับมือ กับอาการของโรคเหล่านี้นะครับ โดยปรึกษาแพทย์ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ขอให้พวกเราทราบ ด้วยกันว่าการดูแลฟื้นคืนสุขภาวะทางจิตเวชนั้นมันต้องใช้เวลา นะครับ ไม่เหมือนกับทานยาแก้ปวดหัวแล้วก็หาย แล้วก็ไม่เป็นอีกก็ไม่เป็นอีกเลย มันมีขั้นตอนมีกระบวนการและมีระยะเวลา กว่ายาจะออกฤทธิ์กว่าที่เราจะค่อยๆฝึกทำจิตบำบัดไปนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอย้ำว่าให้ทานยาตามที่คุณหมอแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่คิดว่ารับมือด้วยตัวเองไม่ไหวแล้วไปพบแพทย์ถึงแม้ยังไม่ตรงตามวันนัด หรือเวลานัดก็ไป ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอ ส่งกำลังใจ ความหวังและพลังชีวิต ให้กับเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่าน ได้ก้าวข้ามผ่านทุกๆ อุปสรรคนะครับ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะ เพื่อที่เราจะได้จับมือกันไปสู่ สุขภาวะ ไปสู่สุขภาพจิตที่ดีด้วยกันทุกๆวัน ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและแชร์ ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรัก ได้เรียนรู้และแบ่งปันประสบการณ์ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ